การเอากล้องมาวัด อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ สอบถามพื้นที่เขามีที่ที่ขายที่สวยมากนะครับ ที่สวยมาก ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ประมาณ 8 ไร่นะครับ ว่าจะทำเป็น โคกหนองนาโมเดลนะครับ มันก็ไม่ไกลนะครับ จากถนนหนทางก็ร่มรื่นดีนะครับ เป็นเส้นทางที่ข้าได้ตรงนี้ก็ สาธุข้าได้ตรงนี้ก็จะได้มาอยู่โอ้เขามีน้ำด้วยใกล้หนองน้ำด้วยนะที่สำคัญที่กัปตันชอบโฟกัสคือหนองน้ำนะครับหนองน้ำเป็นที่ที่ขายถูกนะครับ ขายถูก เพราะว่าคนในพื้นที่นี่เขาจะร้อนเงินนะครับ ร้อนเงินเขาพูดง่ายๆก็คือกินเหล้าไปเส้นนะครับ เส้นไว้เส้นไว้จนโอ้ยจนมันมอกดินข้องหนังหมูนะครับ หลายหมื่นก็เลยต้องตัดสินใจขายที่นะครับโอ้ยนาพี่น้องเอออยากให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง โอ้พลึกพลึกพุ่นนะอ๋อ นะครับ น้ำที่สำคัญคือเจาะน้ำบาดาลไม่ลึกด้วยนะครับเจาะน้ำบาดาลไม่ลึกด้วย โอ้โห เดี๋ยวจะ ไปเบิ่งที่ไว้ก่อน8 ไร่8 ไร่